รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ประมาณ ยี่สิบหก ครั้งที่น้องผ่าตัดมาทำไมต้องเป็นเราด้วยที่เป็นแบบนี้ แผ่นแพมเพิร์สแม่ต้องนั่งตัด ไม่มีอวัยวะเพศค่ะ แล้วคุณหมอก็เลยให้แม่กับพ่อเลือกว่าจะให้น้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล วันนี้เรามาติดตามเรื่องราวของครอบครัวนักสู้ที่เป้าหมายชีวิตของพวกเขาคือการดูแลลูกชายพิการด้วยความรักให้ดีที่สุดและไม่ว่าจะมีอุปสรรคนับร้อยนับพันก็ไม่อาจจะฉุดรั้งกำลังใจของพวกเขาได้
ครอบครัวแม่มีกันทั้งหมดสี่คนค่ะ มีคุณพ่อแล้วก็มีแม่แล้วก็มีลูกชายสองคนค่ะ ตั้งแต่ตั้งท้องลูกชายคนแรกอะค่ะ มาทราบว่าน้องมีมีผิดปกติทางร่างกายหลายอย่าง เท่าที่คุณหมอแจ้งตอนแรกก็คือหน้าท้องน้องไม่ปิด มีพวกอวัยวะภายในไหลออกมาข้างนอก แล้วก็ขาแบ นิ้วเท้าข้างหนึ่งจะมีแค่สามนิ้ว แล้วก็มีก้อนน้ำข้างหลังอะค่ะ ไม่เคยคิดว่าจะเกิดกับเราอะค่ะ ทำไมต้องเป็นเราด้วยที่เป็นแบบนี้ จากที่เคยพอมีกินมีใช้ ตอนนี้ก็กลับกลายมีหนี้สิน จากที่เคยมีก็ต้องเอาไปขาย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับผม
คุณเอกพันธ์ครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่แถวไหนครับ
วันนี้เราอยู่แถวเจริญกรุงร้อยเจ็ดนะครับ วันนี้เราจะมาให้กำลังใจครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคุณแม่นะครับ คุณแม่คือคุณกุสุมาเนี่ยมีลูกชายอยู่สองคน แต่ที่เรามาให้กำลังใจคือให้กำลังใจลูกของเขา และคุณเห็นลูกของเขาแล้วคุณจะทึ่งมาก
ทำไมฮะ โอ้ยถ้างั้นอย่ารอช้าคุณเอกพันธ์ครับไปดีกว่าครับ
ครับผม ครับเชิญครับ
เชิญไปเลยครับ
อ่ะ อันนี้อ่านว่าอะไรครับ อ่ารอเอือเรือ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีใจค่ะดีใจ
อืม อืม
หนูเคยเห็นลุงบินทำอะไรลูก
คุณผู้ชมครับณตอนนี้นะครับเราอยู่กับครอบครัวที่เป็นต้นเรื่องนะครับนี่คือคุณ
กุสุมาค่ะ
กุสุมานะครับ
ศรีหฤทธิ์ครับ
ศรีหฤทธิ์นะครับนี่ลูกชาย
ศรีหฤทธิ์
ครับ
ค่ะน้อง
ชื่ออะไรนะคนเล็ก
สหฤทธิ์ครับ
สหฤทธิ์อายุเท่าไหร่กันเนี่ย
สี่ขวบค่ะ
สี่ขวบ
สี่ขวบโอ้โหแล้วนี่ชื่อ
สิงโตครับ
ความพิการของน้องตั้งแต่คลอดเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ น้องพิการแต่กำเนิดเลยค่ะ น้องจะมีน้ำ น้ำที่ไขสันหลังค่ะ จะเป็นก้อนที่ที่หลัง ตอนคลอดน้องหน้าท้องก็ไม่ปิดไม่สนิท จะมีพวกอวัยวะภายในไหลออกมาอยู่ด้านนอกอะค่ะ
คือหน้าท้องนี่เปิดหมอ
คุณหมอศัลยกรรมก็คือตกแต่งก็คือเก็บเข้าไปแล้วก็ทำการเย็บติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือตั้งแต่คลอดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ พอคลอดออกมาปุ๊บเขาจะให้คุณหมอเด็กรับน้องลงไปรักษาเลยอะค่ะ ไม่ให้แม่เห็นน้อง เขาขอผ่าตัดเรื่องไตก่อน เพราะว่าไตน้องไม่ดี ไตน้องไม่ทำงาน ไม่ให้แม่เห็นเห็นเห็นตรงที่ผิดปกติ เพราะว่าเขากลัวแม่สะเทือนใจมาก จนผ่าตัดไปได้ครั้งที่หนึ่งแล้ว แล้วคุณหมอก็แจ้งมาอีกว่า มันไม่ไม่โอเค อยากจะขอผ่าซ้ำประมาณ ยี่สิบหก ครั้งที่น้องผ่าตัดมา ลูกสู้ค่ะ ลูกสู้แม่ก็สู้ น้องเก่ง ข้างล่างน้องจะไม่มีความรู้สึกเลยค่ะ
อ๋อ หน้าท้องเมื่อเย็บไปแล้ว
ค่ะ
ที่บอกเรื่องอวัยวะเพศด้วย
ไม่มีอวัยวะเพศค่ะ แล้วคุณหมอก็เลยให้แม่กับพ่อเลือกว่าจะให้น้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
แล้วคุณแม่เลือก
คุณพ่อเลือกเป็นผู้ชายค่ะเพราะว่า
เป็นผู้ชาย
น้องจะได้เข้มแข็ง
เข้มแข็งและแข็งแรง
ใช่ค่ะ
แล้วทุกวันนี้ปกติไหมขับถ่าย
น้องก็เลยเหลือไตแค่ข้างซ้าย ข้างซ้ายคุณหมอก็ยกกรวยไตให้น้องฉี่ด้านข้างอะค่ะ ฉี่ต้องออกด้านนี้ก็ต้องเปลี่ยนให้เขาตลอดเหมือนเหมือนกับฉี่ไหลก็เปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรอย่างเงี้ย แผ่นแพมเพิร์สแม่ต้องนั่งตัดแล้วก็เอาเทปติดอะค่ะ ใส่ชุดครับค่ะ น้องพยายามช่วยเหลือตัวเอง
มีคนนี้ขึ้นมาปุ๊บก็มีน้อง น้องสตังค์
ตั้งตั้งตั้งใจจะมีน้องเพื่อที่ว่าเผื่อพ่อแม่เป็นอะไรไปจะได้ให้เขามีพี่มีน้องที่ช่วยกันดูแลใช่
ก็คือมาชดเชยน้องน้องน้อง
อ่า
อยากให้อยากให้มีคนดูแล
สิงโต
ณปัจจุบันเนี่ย น้องสิงโตเนี่ยผ่าตัดถึงยี่สิบครั้ง
ค่ะยี่สิบกว่าครั้ง
ผ่าตัดอะไร
ผ่าตัดไตนี้ก็คือผ่าสามครั้งแล้ว ผ่าข้างหลังนี้ก็คือสองครั้ง แล้วผ่าตรงสายระบายตรงชั้นหัวเนี่ยค่ะ ไม่ให้น้ำย้อนขึ้นนะคะ ก็สามครั้ง
คุณแม่ทำงานอะไรเนี่ย
เป็นเซลล์ค่ะ เซลล์ telephone
อ๋อเป็นเซลล์ telephone ขายของให้แล้วก็จะมีค่าคอมมิชชั่น
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันขายไม่ค่อยได้เลยค่ะใช่
ไม่ได้
รายได้หลักตอนนี้ก็คือแม่ค่ะ แม่ทำงานประจำ ส่วนคุณพ่อขับวินรับจ้าง แต่ว่าคือไปขับได้แค่ช่วงเช้าเช้ามืด แล้วก็แม่ไปทำงานพ่อต้องกลับเข้ามา ซื้อข้าวซื้ออะไรเข้ามาแล้วอะค่ะ แล้วก็อาศัยว่าคนแถวนี้เขาไหว้วานจ้างให้ไปทำโน่นทำนี่ใกล้ๆอะค่ะ
ก็ตอนเช้า ตีห้าหกโมงก็ออกไปขับรถ คุณแม่ไปทำงานแปดโมงก็เข้ามาดูแลมาอยู่เขามาดูแลเขาถ้าเรารายได้ไม่พอเราก็ต้องหาหาที่ที่ว่าเออเราพึ่งตัวเองให้ดีที่สุดแบบเราก็พอดิ้นได้แล้วก็ดิ้นไป
แรงผลักดันอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ามันข้ามผ่านในพวกจุดที่เลวร้ายนี่มาได้
ลูกค่ะ
ลูกเลยใช่ไหม
ใช่ ลูกเป็นหลักเลย คนนี้เป็นหลักเลยค่ะ น้องเป็นเด็กเลี้ยงง่ายไม่งอแง นอกจากจะเจ็บป่วย
คุณพ่อเข้มแข็งค่ะ จะบอกตลอดว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเราทำให้ดีที่สุด เสียใจไหม เสียใจค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ก็รู้สึกว่าดีที่มีเขา
ทุกวันนี้มันอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดยังไงเราต้องดูแลดีที่สุดมันก็มีกังวลบ้างนะครับแต่ว่าเราคือมันก็ต้องสู้อะพี่เราก็ต้องทำให้ดีที่สุด
อนาคตจะให้ลูกเขาเป็นยังไงฮะ
ก็อยากให้คนนี้เขาดูแลคนนี้ค่ะ
คืออยากจะให้น้องได้ดูแลพี่
ใช่พยายามสอนให้รักให้รักกัน แม่จะบอกตลอดว่าพี่น้องให้รักกัน
ให้รักกัน
วันนี้นะครับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังนะครับโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเรามอบเงินสดให้หนึ่งหมื่น
พี่โตจับได้
บาทนะครับ
พร้อมด้วยถุงยางชีพอีกหนึ่งถุงนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปนะครับ
เขาอยู่ด้วยกันแล้วเขา
ประคับประคองกันไป
เขาดูแลซึ่งกันและกัน
อ่า
แม่ไม่ได้ไปทำงานตั้งแต่เช้าพ่อออกไปหาเงิน
อ่า
พอพ่อกลับมาอ่ะก็ช่วยแม่ทำนู่นทำนี่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละทำให้ครอบครัวเนี่ยเป็นครอบครัวแล้วก็รักกัน
วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอขอบคุณเรื่องราวชีวิตของนางสาวกุสุมาดวงศรีกับเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจของทุกคนในครอบครัวและทำให้เห็นว่าแม้อุปสรรคที่เผชิญตรงหน้าจะหนักหนาสักเพียงใด แต่ความรักที่มีให้กันจะนำพาให้เราก้าวผ่านมันไปได้
ก็มันทำให้เรารู้ว่ายังมีคนที่เขา ช่วยเหลือเราอยู่ เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวไม่ได้อยู่แต่ครอบครัวเรายังมีคนเขามองเห็นแม่ก็จะทำให้ดีที่สุดดูแลลูกให้ดีที่สุด